ภูผาแบบ คือหลายคนแบบว่าอยากรู้จักประวัติภูผาอีกเล็กน้อย แบบรู้แล้วเป็นแบบชื่ออะไร
ได้ครับ
ชื่อเรียงเสียงอะไร ลูกเต้าเหล่าใครอะไรอย่างเงี้ย
อา
เป็นเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดไหมครับ?
ครับ กรุงเทพครับ กรุงเทพครับ ผมเรียน โตที่กรุงเทพเลยครับ แล้วก็
อืม
อ๋อ
โตที่ ผมอะอยู่อารีย์นะ เด็ก ๆ ผมอยู่อารีย์
อา
โอ้โฮ ตายแล้วเป็นลูกคหบดีนะเธอเอ๊ย
เอ๊ะ หรือจะ
อารีย์ซอยอะไรเนี่ย
จะ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมอะอยู่แถวอารีย์ ใช่ไหมครับ แล้วก็
อา
พอเรียนเนี่ยก็เรียนที่อัสสัมชัญบางรัก ผมเรียนอัสสัมชัญบางรัก
อืม
สิบสอง ปีเลย ก็คือตั้งแต่ ป. หนึ่งถึงม.
อืม
หก เลยครับ แล้วก็
อะฮะ
อืม
เรียนจบที่ ม.กรุงเทพ แล้วก็ตอนเนี้ยกำลังศึกษาอยู่ที่จุฬา
อุ๊ย
ใช่ครับศึกษา
จริงเหรอ ร เรียนอะไรที่ ม.กรุงเทพ?
อ้าว
นิเทศศาสตร์ครับ
ว้าย
อ้าว คณะเดียวกัน
เรียนเรียนภาควิชาอะไร?
เรียนนิเทศศาสตร์ เอ่อ โฆษณาครับ
โฆษณา
โฆษณา
อ๋อ ร รหัสร
อืม ๆ
รหัสอะไรอะ?
หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ ครับ
เหี้ย
ไกลเปล่า
ใช่เหรอ
ไกลเหรอ?
หลายขุมเลยครับ <laughs>
เออ จะบอกว่า
พี่ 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 พี่พงษ์ต้องทำหน้าแบบ พี่พงษ์แบบ เหี้ย
<laughs>
โลเท่าไรวะ
เหี้ย เหี้ย
คือ ป
อืม
ภูผา
หนึ่งห้าสี่
ภูผา เอ่อ พงษ์ก็เรียนนิเทศ ม.กรุงเทพเหมือนกัน พงษ์เรียน เอ่อ พงษ์เรียนภาควิชาวารสาร
แล้วก็โฆษณาเหรอพี่?
ใช่
อ๋อวารสาร
แต่พงษ์ไม่ได้เรียนโฆษณา พงษ์เรียนวารสาร แต่ไม่ต้อง
อืม
อืม
ถามนะว่ารหัสอะไรอะ <laughs> พี่ซาม
โอเคๆ ๆ ๆ
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ <chuckles>
ไม่ คือ คือภูผาไม่ต้องถามแล้วว่ารหัสอะไรนะครับเพราะว่าอาจารย์ที่นั่นก็เชิญไปเป็นอาจารย์พิเศษอยู่บ่อย
เขาบอกพงษ์รุ่นหนึ่ง
ๆ <chuckles>
โอ้โฮ เขาบอกห่างพงษ์ สิบ รุ่น เนี่ย <chuckles> พงษ์เงียบทำไมเต็มเลย
โคตรเป๊ะเลยอะ พงษ์ก็รหัส สี่สี่ อะ
โอ้โฮ สิบ ปี
แรง
โอ้โฮ
สิบรุ่นว่ะ
มาก
สิบ รุ่นว่ะ สิบ รุ่นว่ะ
แรงมาก
เออ เออ ๆ ๆ นะครับ
อืม ครับ แล้ว แล้วก็ทีนี้ตอนนี้ผมกำลัง
อา
เออ
ศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ครับ เอ่อ จุฬาครับ
อา
อ
รัฐประศาสนศาสตร์
ครับ
า
ก็เลย ก็เลยสายตรงเลยทีเนี้ย
อืม ๆ
ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบอินกับ กับเรื่อง
อินนี่นะอิน
เรื่องเรื่องนโยบาย เรื่องอะไรพวกเนี้ย
อืม
ค่อน
อืม
อา
ข้าง ค่อนข้างครับ
อืม อา
อา
ขอ ขอ มี มีหลายคนถามเยอะแล้วนะครับ ขอแวะมาที่ชีวิตครอบครัวบ้าง เออ เพราะว่าพอพูดถึงเรื่องครอบครัว
ครับ
พูดถึงการเมืองเนี่ยนะ คุณภูผาจะแบ่งเวลาให้กับครอบครัวยังไง เพราะการทำงานการเมืองเนี่ยมันเหมือนทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ
อา
เออ
โอเค เอา เอาแบบ ด้วยความสัตย์จริงเลยไหมครับ เอาแบบจริง
อือ ๆ
ๆ เลย ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ว่า ว่าจะจัดการยังไง แต่ว่าแต่ว่ามีคุยกันบ้างแล้วครับ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็
อา
ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ เขาก็ไฟเขียว ไฟเขียวให้เรา
อา
ให้เราทำงานตรงเนี้ยได้ ได้เต็มที่เลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรื่องหลังบ้าน
อืม
เรื่องที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวเขาจัดการเอง เขาบอก
อืม อาโอ้โฮ
อืมอื
เพราะนั้น
นี่
มอา
ก็ ใช่ครับ
ก็ ก็คือที่บ้านไฟเขียวเนาะ ไม่ติด
ใช่
ไฟเขียวครับ
อ
ๆ
ไฟเขียวไฟเขียว
า
แล้วก็เขา ผมอะ คือผมโชคดีด้วยแหละ ผมคิดว่า <clears throat> เขาก็เป็น เขาก็เป็น supporter ที่ดีมาก ๆ ใช่ครับ
ครับ อืม
อืม
เพราะผมรู้สึกว่า
นะครับ
อือ ๆ ๆ
ทุกอย่างมัน อืม ถ้าเรา ถ้าเราเลือกจะทำแล้วอะ มันต้องเต็มที่อะ มันต้อง มันต้อง
ใช่ๆ
อืม
มันต้อง
ครับ
อืม
ข้ามคืนน่ะ ภูผาแบบดังมาก
อืม
เป็น viral มาก แค่ไปยืนอยู่ริมสระน้ำที่พรรคเพื่อไทยอะ คือ คือแบบ
ไปยืนบังป้ายพรรคเพื่อไทย
มัน มันแบบ โอ้โฮมันแบบ
เออ
มันมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองอะเออ
เฮ้ยพี่แต่เอาจริงๆนะ อืม คือจริง ๆ นะผม ผมรู้สึกว่า เอ่อ ผมอาจจะอยู่ใน ใน ในการเมือง ผมอาจจะอยู่ในพรรคเนี่ยแหละ แต่ว่าอยู่แบบบางมุมนี้
เออ
มุมนี้ มุมนี้ แล้วแบบอยู่มาวันหนึ่งอะ
เออ
ก็เป็นกระแสขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยเออ มันเป็น
เออ ๆ
อืม
ภาพนั้นมากกว่า แบบผมก็เดินวนเวียนอยู่เนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้มีคนแบบมา mention ผมไม่ได้มีคน วันนั้นก็ วันนั้นก็ไม่ได้มี ค แล้ววันนั้นสภาพผมแบบงานเสร็จปุ๊บ ผมก็รีบไปทางนี้เลย เสร็จปุ๊บ แล้วก็เหงื่อ เหงื่อก็คือแบบไม่ ไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องให้มันเป็น viral นะ ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นกระแสนะ ไม่ได้คิดว่าจะ
เออ เออ
อืม
ต้องแบบ เดี๋ยววันนี้ฉันจะต้องกระโจนเข้ามาแล้วบอกทุกคนว่า เฮ้ย ฉันอยู่นี่นะ ไม่ใช่เลยแบบ
อืม
เออ
มันเป็นเรื่องของ อย่างที่ผมบอกไง มันเป็นเรื่องของ
เออ
จังหวะ แล้วก็เวลาแบบ
อืม
อา
จริง ๆ
อา แต่ แต่ว่าพงยอมรับว่า ว่าดังจริงเนาะ วันนั้นแบบพง พง พงแอบพลาดนิดหนึ่งที่พงเดินไปเดินมาแล้วพงไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปคุยกับคุณภูผา แต่พง พงเห็นสายตาแล้วแหละ เออพงก็แบบ
แต่เราก็เจอแล้วนี่ เราก็เจอ เราก็เจอกันแล้วนี่
ใช่ แบบคือพง พงไม่กล้าเข้าไปคุย เพราะว่าเห็นแบบพงเห็นคุยกับเพื่อน ๆ อยู่หลายคนเลย พงยังมาพูดกับจี๊บเลยว่า จี๊บแบบ
อืม
เออ วันนั้นเราเสียดายมากเลยที่แบบเรา เรา เราแบบไม่ได้เข้าไปคุยกับ กับภูผา อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง
ครับ
เราก็แอบรู้สึกว่าเขาเขาก็แอบส่งสายตาให้เราอยู่
ใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบไม่ ไม่กล้าเข้าไปแบบ
ใช่ก็วันนั้นน่ะผมกระดิกเงี้ย
แล้วแบบ
ผมกระดิกตาอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ย ก็ไม่มีคนเดินมาเลย
ว่า
ไม่มีคนเดินมาเลย
ว่า
ผมก็แบบเรียก จะเรียกก็ อืม ไม่มีเลย
<laughs>
วันหลังภูผาตะโกนเลยครับตะโกนเลย
แบบเดินผ่านเลย
เรียก รอบหน้าเรียก <laughs> แล้ว
รอบหน้าเรียกด้วย
ไม่ต้องเรียกแล้วรอบหน้าเจอกันนะ
แล้ว
มี มี มีคนถามก่อนหน้านี้เนาะ
ทุกคนดูเยอะมากครับ
เป็นคำถามที่แบบย้อนดูก็คือว่า เอ่อ ในวงการบันเทิง เอ่อ ก็เห็นรู้จักกับศิลปินหลาย ๆ คนเหมือนกันนะครับ
<clears throat>
เรา เรา เรายังติดต่อกันอยู่หรือเปล่า หรือยังไง จะมีโอกาสกลับไปทำงานกัน อ่า ทำงานวงการบันเทิงไหม หรือไง ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้าง เพราะเห็นก็มีวิ่งกับคุณณเดชน์อยู่ด้วย
เอ่อ ครับ คืออันนี้ต้องต้องต้องแยกอย่างงี้ก่อนว่า
เล่ามุมนี้ให้ฟังหน่อย
<clears throat> ความ ความเป็นเพื่อนอะครับ มันก็ มันก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม
มัน ใช่ไหม มันก็
ใช่ ครับ
มันก็เป็นเพื่อนกัน เราก็ไปมาหาสู่ กินข้าวกัน ไปเที่ยวกัน แฮงเอาต์ กัน ก็ปกติครับ
อืม อืม
ไอ้เรื่องการเมืองก็จะต้องแยกจากกันนิดหนึ่ง เพราะว่า
อือ ๆ ๆ
มันก็อย่างที่บอก มันก็เป็นปัจเจกนิดหนึ่งว่า เฮ้ย คนนี้ชอบแบบนี้ คนนี้คิดว่าแบบนี้ดี คนนี้คิดว่าแบบนี้ไม่ ไม่ดีอะไร ก็เป็นปกติทั่วไป แต่เรื่องที่จะกลับไปทำงานการแสดงไหม
อา
ผมคิดว่านาทีเนี้ยตั้งแต่เป็นผู้สมัคร สส แล้วเนี่ย ยไม่ไม่สามารถทำได้แล้วครับ
อือ ๆๆๆ
ไม่สามารถทำได้แล้ว
ครับ
อืม
แต่ว่า
ครับ
ใน พาร์ต ของอิเวนต์ที่ไปร่วมงาน หรือว่าเป็น
อืม
เป็นอิเวนต์ที่เป็น เป็นสิน โพรโมตสินค้าลงออนไลน์ ผมคิดว่ายัง ด ผมคิดว่านะครับว่าอาจจะยังได้อยู่
อา
อื
ใช่
มอือ
ใช่ครับ
ๆ ๆ ๆ อา
เอ๊ะ ๆ ๆ ใคร
เธอ
มี
เอารูปผมขึ้นมา
เธอ
<chuckles>
เธอ
ฮะ
รูปมันแบบ รูปมันยังแบบ มันยังไม่ใช่ภูผา เธอเอารูปที่แบบ ที่ เสื้อผ้า เสื้อผ้าไม่เยอะอะ เสื้อผ้าไม่เยอะอะ มัน มันจะเห็นแบบ มันจะเห็นถึงเนื้อใน เราจะ เราจะรู้จักเขามากขึ้นเธอ เออ
อืม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจะถามว่า
อา
หลายคนเขาฝากคำถามว่าแบบ
ครับ
เออ ภูผาดูแลตัวเองยังไง
ๆ
ทำไมแบบ
อา
อืม
เอ่อดู
เฮ้ย
ดูทรงดี
เฮ้ย
ดูน่ากอด
ถ้างั้นอันเนี้ย
เออ
ถ้างั้นอันเนี้ยเราจะต้องคุยกันอีกสักพักเลยเหมือนกันนะ เพราะว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามขมวดมาให้มัน ให้มันสั้นที่สุดแล้วกันครับ
เออๆ
ก็คือ
ๆ ๆ
เอ่อ เราต้อง หุ่นแบบเนี้ย คือยังไงก็ต้องออกกำลังกาย ใช่ไหม หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง
เออ
ใช่ๆ
ข้อที่ สอง คุณก็ต้องเลือก เลือกทานอาหารแน่นอนอยู่แล้ว
อา
เพราะฉะนั้น
อืม
สอง สอง อย่างเนี้ย ผมคิดว่า ถ้าจะต้องเลือกให้ทำแบบให้ mention แบบจริง ๆ อะก็คือต้อง
เออ
ต้องให้เรื่องของอาหารมาเป็นหลักก่อนครับ เพราะว่า
อา
เพราะว่าอาหารน่ะ
อืม
เรา เรา เราทานเข้าไปอะครับ มันง่าย
อา
อืม
กินอะไรก็ง่าย เอาเข้าอะง่ายกว่าเอาออก
เออ
เพราะฉะนั้น
เออ ๆ
อืม
ถ้าควบคุมอาหารได้ดี ทานอาหารดี
เออ
ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็นอน
ครับ
นอนเป็นเวลาที่ดี
อืม
อืม
ผมคิดว่า สาม อย่างเนี้ย จะทำให้อย่างน้อยที่สุดอะ เฮลทีขึ้นมาแน่นอน
ดื่มไหมมีดื่มไหมครับ?
อืม
โอ้โฮ ผม ผมดื่มอยู่แล้ว ผม ถ้าถามจริง ๆนะ
เออ
ดี
ผมอะดื่มอยู่แล้วครับใช่
เข้าทางเลยเข้าทาง
แล้วแล้วก็
เออ
แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
คือผมจะมี Motto อีกอันหนึ่งใน ใน
ครับ
ในการใช้ชีวิต
อา
ผมชอบคำว่าบาลันซ์มาก
อา
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่ง คือผมชอบ Consistency มาก
เออ
อืม
ผมว่า สอง คำเนี้ย
เออ
มันใช้ได้กับทุก ๆ เรื่อง
อา
อืม
คือ คือคือ
บาลันซ์ครับ
เดี๋ยวพอ พอจะไป มา มา มาลงการเมืองเยอะ ๆ เนี่ย อาจจะไม่มีเวลาเนาะ เออไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย
ครับ
ไม่มีเวลาส่วนตัว
อืม
ต้องเป็นคนสาธารณะมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ยภูผายัง ซิกซ์แพ็กยังแน่นอยู่ไหมครับ? ฮั่นแน่ฮั่นแน่
ครับ
<laughs>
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 ก็ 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 ก็ยังพอมีอยู่บ้างครับ พอมีอยู่
อา
เออ
ออกกำลังกายผม ถ้าใครติดตามไอจีผมเนี่ยก็จะ ก็จะรู้ว่าผมอะตื่นเช้า
เออๆ
แล้ว เพราะว่าลูก ลูก ลูกก็ตื่นเช้า ผมก็ตื่นเช้ากว่าลูกอีก เพื่อที่จะมีเวลาในช่วง gap ตรงนั้นน่ะครับ ในการลงไปออกกำลังกาย
เออ ๆ
เออ ในการไปออกกำลังกาย แล้วตอนเช้าเนี่ยทุกอย่างมันก็ยังเงียบหมด คนก็ยังไม่ค่อยได้ตื่น
อา
ยังไม่ได้ออกมาใช้ชีวิต ช่วงเวลานั้นน่ะ
เออ
อืมอืม
ครับเป็นช่วงเวลาที่ที่ผมสามารถที่จะดูแลตัวเองได้
เออ
ออกกำลังกายได้
อ๋อก็คือ ก็คือช่วงเวลาเช้าเนาะ
อืม ครับ
คือเรา เราก็แบบ ใช่ครับแต่ว่าผม
เออๆ
ผมเข้าใจแหละว่า balance เนาะ บางทีมัน เราก็อาจจะงานหนักขึ้น แล้วก็ เอ่อ
เออๆ
อืม
นอนดึก นอนดึกขึ้น ก็อาจจะไม่
เออ
อืม
ได้ตื่นมาเช้า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผม ผมก็เลยบอกไงว่า
เออ
เฮ้ย แต่ก่อนเราอาจจะทำได้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้อาจจะเหลือสัก
ครับ
อืม
เจ็ดสิบ หรือแต่เหลือสักหกสิบ
ครับ
แต่
เออ
ครับ
ด้วยความที่มันเป็น balance กับ consistency คุณก็ต้องทำไง
เออ
อืม
เพราะว่าผมเชื่อในเรื่องของ ของอะไรที่มัน มัน มันต้องทำไปเรื่อย ๆ อะ
อา
อืมมัน
อา
มันเป็นประจำใช่
อา
มันเป็นประจำครับ
อา ยืนยืนยัน
ครับๆ
เหมือนกัน
ด้วยภาพ
ครับ
ผม ผมขออนุญาตเอาภาพในเฟซบุ๊กคุณภูผาขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมครับ?
จะดีเหรอเธอ มันจะดีเหรอ
ได้ ได้ไหม
ไหน
คนมันจะดีเหรอ
เป็นภาพครอบครัวน่ารักๆ
ไม่ต้องดูหรอกมั้งเนี่ย
เลย
ทัวร์ลงพงหนักมากเลยเนี่ย บอกว่าให้พง Be professional Be professional เนี่ย
นี่ไง อันนี้เป็น เป็นช่วงออกกำลังกาย
ว้าย
โอ้โฮ
นี่
โอ้โฮ
ดูลูก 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 ไม่ต้องดูพ่อดูลูก
อ้าวทุกคน
ดูลูกก็ได้
ยาดม ยาเดิมอะไรเอาให้พร้อมนะ ยาดมนะ
อา
มา เออ
นะครับ กี่ขวบแล้วครับคุณภูผา
ดูลูกดูลูก
ลูกชาย
เออ
ขวบ ขวบกับ ขวบกับ สี่ เดือนครับพี่จิ๊บ ขวบกับ สี่เดือนครับ
อา
อื ม
กำลังเป็นวัยน่ารักเลยนะ คือลูก
เออ
ใช่ครับ
ผมตอนประมาณสัก สาม ขวบ สี่ ขวบเนี่ย น่ารักมาก หลังจากนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม
เออ
<laughs> อยากให้เก็บความน่ารัก
เรื่องหลังจากนั้นเขาก็พอโตแล้วเขาก็มีชีวิตของเขาแล้ว
เออ
ใช่ไหม เขาก็จะเลือกอะไรที่เขา
ใช่ ๆ
เออๆ
อยากเลือก
เขา เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วครับ
เอออันนี้ถ่ายนานหรือยังครับ?
นะครับ
ไม่ ไม่น่านานครับ ไม่น่านานครับ
ไม่น่านานเนาะ เพราะฉะนั้น
แต่อันนี้
อืม
หุ่นตอนนั้นกับหุ่นตอนนี้คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ?
น่าจะแต่อันนี้หุ่น อันนี้หุ่นไม่ ยังไม่ถือว่าดีที่สุดนะครับ
เหรอ
โอ้โฮ
แสดงว่าคือตอนนี้คือดีกว่าถูกต้องไหม?
ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกดีกว่า
เออ
ทุกคนอยากเห็นไหม
ตอนนี้ดี
ถ้าอยากเห็น อา พิมพ์มาเร็ว ๆ ยสตน ยสตน เร็ว ๆ
ทุกคน
<chuckles>
ทุกคน <chuckles> ไม่ต้องเห็นหรอก
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์จะไปดู
<chuckles> ผมก็พยายามเบรกนะ แต่ไอ้คนที่ไม่เบรกอะคือภูผา
อืม
คนที่ไม่เบรก <laughs>
ภู
พอแล้ว ๆชอบชอบ
ภูผาเธอมาถูกทาง
ชอบเรื่องออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า
เออ ๆ
รู้สึกว่าจริง
เออ
ๆ มันก็เหมือนกับผมอะนะ
อือ ๆ ๆ
ทุกๆ ในแทบทุก ๆ เรื่องอะครับ มัน
อือ ๆ
มันเอา มันเอา อย่างที่ผมบอก balance ใช่ไหม มันก็เอาไปใช้ในเรื่องการทำงานได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม ๆ
เรื่องการเมืองก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
อา
Consistency เหมือนกัน ออกกำลังกายก็เหมือนกัน
ครับ
ออกกำลังกายก็เอาเรื่องเนี้ยไปใช้ได้เหมือนกัน
อืม
หรือ
ครับ
อืม
หรือผมคิดว่าแบบ เออ ผมว่าในทุก ๆ เรื่องอะมัน มันทำได้หมด เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ไอ้ ผมก็เลยชอบในเรื่องของการออกกำลังกายส่วนหนึ่ง แล้วก็คิดว่า เฮ้ย ถ้าแบบแนะนำเนาะ ให้ ให้คนแบบ
อือ ๆ
หันมาดูแลตัวเอง เพราะว่าเราอะกำลังยืมร่างกายเรามาใช้อยู่นะ เราก็ต้องดูแลเขาด้วย
อา
เออเราก็ต้องดูแลเขาด้วย แล้วผมเห็นแบบเนี่ย trend ดีมากเลยนะ ผมว่า trend ในการวิ่งอะ แต่ก่อนคนจะไม่ค่อยวิ่งเยอะขนาดนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวเนี้ย
อืม ๆ
อา
เดี๋ยวเนี้ยก็ ก็ทุกคนก็เริ่มหันมาวิ่งกัน แต่ก่อนก็เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีที่ไหนอะ
อืม
มีสวนเบญที่เขาวิ่งกัน ใช่ไหม สวนลุม
อืม
อา
เดี๋ยวเนี้ยผมมองว่าเริ่มกระจายออกไปแล้ว
อืม
ทุกคนจะไม่ได้มากระจุกที่เดียวแล้ว
อืม
ทุกคนจะวิ่งในสวนที่อยู่ในละแวกเขตของตัวเอง
อา เออ
ผมคิด
เดี๋ยวนี้นัก
อืม
ว่าอันเนี้ย
การเมืองเขา เขาติด เขา เขาแบบมี trend แบบวิ่ง Trail กันเยอะนะภูผา นัก
อืม
ใช่ๆๆผม
การเมืองเขาก็แบบไปวงไปวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ มีไหมมีจะไปจอยกับเขาไหม?
ผมอะคิดว่า ใจผมนะ ผมคิดว่า
อืม
ผมวิ่งอยู่แล้ว ตัวผมเองอะผมวิ่งอยู่แล้ว
เออ
เออผมวิ่งกับพี่แบร์
เออ
อย่างเงี้ย ผมก็วิ่งอยู่แล้ว ผมวิ่งวิ่ง
ครับ
อืม
เช้า วิ่งอะไรอย่างเงี้ย วิ่งอยู่แล้ว แต่แค่คนเห็นไม่เห็นไม่ได้ถ่ายลงไง
เออ
ผมวิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าหลังจากเนี้ยก็คิดว่า
อา
เฮ้ย มันก็เป็นจุดที่ดีนะในการที่จะรณรงค์ให้คนน่ะหันมาดูแลสุขภาพแล้วก็วิ่ง แล้วก็จะได้มีสวนเยอะ
อา
ๆ เกิดขึ้น ใช่เปล่า เฮ้ย คนหันมา
เออๆ
mention เรื่องนี้ขึ้นเยอะ ๆ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่า
เออ เออ
ก็เนี่ยมันก็ได้หลายมุมเลยนะในการที่จะ
อืม
ครับ
ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปผู้ว่งผู้ว่าเขาก็วิ่ง
อื ม ๆ ๆ
ก็ดีนะผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับ ครับ
ๆ ครับ
ครับ
อืม
ขอ ขออนุญาตกลับมาซีเรียสนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยทัวร์ลงพงหนักมากเลย บอกว่าแบบพงไม่ โพรเฟสชันนัล นะครับ พงดูแบบเกิน เกินเลยไปนิดหนึ่งนะเออ
เคยวิ่ง Trail ไหมครับ เคยวิ่ง Trail ไหม?
เอ่อ ยัง ยังไม่เคยวิ่ง Trail เลยครับ เพราะว่า เพราะว่าต้อง
อืม
เออ
ช่วงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าพอลูกเล็ก ๆ อะเนาะ เราก็อยาก
เออ
อา
อยู่ มี มีเวลาอยู่กับลูก ก็จะมีเวลาแค่แบบเนี้ย
ครับ
เช้าตื่นมาแล้วก็มีเวลาชั่วโมงหนึ่ง สอง ชั่วโมง ออกกำลังกายแล้ววิ่งแค่นั้นเองครับ
เออ อ
อา โอเค
นอกนั้นก็
า ครับ
นอกนั้นก็ทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน แล้วก็ทำงาน
ครับ ครับ
อา ครับ
เอ่อ คือร่างกายแข็งแรงบึกบึนแบบ แบบเนี้ยครับภูผา เวลาเรามาเล่นการเมืองอะ มันโหดร้าย มันโหดร้าย ภูผาเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปยังไงครับ?
อืม โอเค เอ่อ ก็ต้องบอกจริง ๆ เลยนะครับ ผมคิดว่า ผมคิดว่าเท่าที่ผมผ่านมาใน ในด้านการทำงานด้านการแสดงแล้วกัน ผมก็จะเจอคำวิจารณ์ แล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะ
อืม
แล้วก็มีคนอยากรู้เรื่องราวชีวิตมากมายอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยผมคิดว่าภูมิคุ้มกันผมเยอะมาก แล้วก็
อืม
mindset ที่ผมเซตไว้ให้กับตัวเองในทุก ๆ วันน่ะ ผมว่ามัน มัน สตรอง มาก มันแข็งแรงมาก
อืม
ผมสามารถที่จะจัดการกับความรู้สึกของผม
อืม
จัดการกับเหตุผลแล้วก็อารมณ์ได้ค่อนข้างดีมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เตรียมตัว
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเตรียมตัวขนาดนั้นในการที่จะ
อืม
อืม
ทำการเมือง แล้วก็ผมมี
อืม
core หลัก ๆ อยู่อย่างหนึ่ง ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่า
อืม
ถ้าเรา mention ว่าเราอยากจะช่วยเหลือจริง ๆ แล้วคนที่จะได้ช่วยเหลือจริง ๆ ก็คือประชาชน แล้วผมก็จะใช้ความชัดเจน
อืม
แล้วก็ความจริงใจอันเนี้ยในการนำทางในการเมืองของผมไปเรื่อย
อืม
ๆ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันแข็งแรงมาก
อืม
ๆ อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้อง
ครับ
อืม
เตรียมตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าเราจะ
ครับ
เป็นยังไง เพราะว่าถ้าเรา ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจมันจริงๆ แล้วก็ตั้งใจทำดีคิดดี แล้วก็อยากจะช่วยเหลือจริงๆอ่ะ ผมว่าแค่เนี้ยมัน มันพอละ มัน มันโอเคละ
ครับ
มันจบ
ถูกใจไหมครับทุกคน ภูผานรวิชญ์
<chuckles>
ไทยแท้นะครับ ภูผาครับ
ครับ
คนที่ติดตามเราอยู่ที่เนี่ย
ครับ
เป็นคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยประมาณ ล้านเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ภูผาอยากจะฝากบอกอะไรพี่ป้าน้าอา
อืม
แม่ ๆ
ครับ
ที่ดูอยู่ตอนนี้บ้างครับ
ก็จริงๆผมก็ เอิ่ม อยากจะขอบคุณก่อนอันดับแรก ขอบคุณก่อนอันดับแรกว่า ทุกคนที่ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย ใช่ไหมครับ ใน ในเวลาที่ ที่รุ่งเรืองที่สุด และในเวลาที่ต่ำที่สุดทุกคนยังอยู่ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ เป็นพรรคที่ทำได้จริงๆ แล้วก็ทำให้กับประชาชนจริง
อืม
อืม
ๆทุกคนสัมผัสมาแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสมาแล้ว แล้วผมอ่ะมีความตั้งใจมากๆครับ ที่ <coughs> จะถ่ายทอด แล้วก็ทำนโยบายต่างๆ หลังจากเนี้ยให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะในทิศทางไหนหรือในมุมไหน จะต้องตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาหรือเดินตรงหรือเดินอ้อม ผมก็จะพยายามที่จะทำแล้วก็พยายามที่จะ deliver ให้กับทุกๆคนเนี่ยครับ อย่าง อย่างทุ่มเทแล้วก็จริงใจแล้วก็มุ่งมั่นที่สุดครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมจะตั้งใจทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงานให้กับ
ครับ
พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาพ่อแม่ทุกๆ ทุกๆคนเลยครับ ที่ ที่ตั้งใจแล้วก็จะ voter เป็น voter เพื่อไทยครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ภูผาอยากบอกอะไรกับคนที่ไม่ได้เป็น voter พรรคเพื่อไทย แต่ว่าตอนเนี้ยมีความสองจิตสองใจอยู่ อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาครับ
ก่อนอื่นเลยก็ถ้า ถ้าเกิดได้ฟังมาตั้งแต่ต้น ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปทั้งหมดอะครับ มัน มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำจริงๆ แล้วก็ถ้า ถ้ายังลังเลอยู่ หรือว่า หรือว่ายังไม่ได้เลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ถ้าถามผม แต่ว่าผม ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายทอดมันออกไปเรื่อยๆ แล้วก็รอดูมันไปก็ได้ครับ ว่า ว่ามันเป็นยังไง ผมอยากให้อันเนี้ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์มากกว่า แล้วก็เป็น เป็นอะไรที่มันยั่งยืนมากกว่าการที่ผมบอกว่าขอร้องนะครับมาช่วยเลือกผมหน่อย แต่สุดท้ายผมก็พูดคำนี้ออกไปแล้วแหละ ขอร้องนะครับมาช่วยเลือกผมหน่อย
<chuckles>
ก็
มัน มัน
ก็ ก็อืม
เออ
จริง ๆ ก็ก็อยากจะอยากจะพูด
เอออืม
อยากจะให้ ให้ จริง ๆ ก็อยากจะให้เปิดโอกาสด้วยแหละครับว่า เฮ้ย
เออ
อย่า อย่าอย่าเพิ่ง
อือ ๆ ๆ ๆ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปิดใจนะ อย่าเพิ่ง
เออ
อืมอืม
อย่าเพิ่งปิดประตูนะ
เออ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปิดประตูใส่เรานะ คือเปิดใจรับฟังเราก่อน
เออๆ
ถ้าชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ใช่ครับ
ภูผา
อืม
ภูผา มัน มันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่
ครับ
จะทำให้คนที่สองจิตสองใจเนี่ย เขาตัดสินใจได้ทันทีเลย ภูผารู้ไหมว่า
เหมือน ทำไมเหมือนพี่จิ๊บรู้ว่าแบบผมจะต้องพูดว่าอะไร
ว่ามัน มันคือคำว่าอะไร
เดี๋ยวนะๆมี
ไม่มีใครรู้
คือคือ
ไม่มีใครรู้
คือตั้งแต่ต้นรายการบอกว่า
จริงเหรอ?
ช่วย ช่วย ช่วยให้ภูผาอยู่จอใหญ่นิดหนึ่ง เราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ เราก็คุยกันมาจอขนาดนี้คนเท่ากันเนาะ <chuckles> ตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
เออ
ภูผามาอยู่จอใหญ่ <laughs>
อา เอาเนี้ยเลยจอใหญ่แล้ว ภูผามันมีอยู่
จอใหญ่สุด
มันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่มันจะทำให้ภูผาเนี่ย
<clears throat> ครับ
เข้าไปนั่งอยู่ในใจ เอ่อ ของใครอีกหลายคนที่
อืม อืม
ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร
อืม
หรืออาจจะไม่ได้เป็น
อืม
Voter พรรคเพื่อไทย แล้ว
อืม
อยากจะมาเลือกภูผา ภูภูผา
อืม
ภูผา ภูผาสัญญาได้ไหมว่าจะพูดตามเรา
ได้ครับ
คำว่าอะไรวะ?
จะให้พูดเป็น เป็น เป็นภาษาอีสาน หรือให้พูดเป็นภาษาเหนือ หรือให้พูดเป็นภาษา
โอ้
อา ได้เลยนะ ภูผาพูดตามเรานะ
แต่ว่าแต่ว่าผมจะ ผมจะพูดตามครับ
เออ
ผมจะพูดตาม
อา เอื้อยครั
เดี๋ยวผมจะมองกล้อง อันนี้คือมองกล้องใช่ไหมครับ?
บ ใช่เอื้อยครับ
ใช่ครับ
อา เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
บักหล้าภูผาเองครับ
บักหล้าภูผาเองครับ
เอื้อยคนงาม
เอื้อยคนงาม
ช่วยเลือกภูผาด้วยเด้อครับ
ช่วยเลือกภูผาด้วยเด้อครับ <chuckles>
<laughs> อา ขอคลิปนี้เป็น viral หน่อยนะ <laughs>
เอื้อยคนงาม ช่วยเลือกภูผาด้วยเด้อครับ อืมเอื้อยครับ
เริ่ม
บักหล้าภูผาเด้อครับ เอ่อ ช่วยเลือก เอ่อ เอื้อยคนงาม ช่วยเลือกภูผาเด้อครับ ขอบคุณครับ
โอเค <laughs> เดี๋ยว แต่ แต่ โอเค แต่พื้นที่คุณภูผา
มี มีสิบใบ
หรือว่าเอาเป็นแบบ
นี่อยู่กทมนะ
กาสิบใบ
เอาแบบ
เออ
กรุงเทพไหม เอาไปกรุงเทพไหม?
อาเอากรุงเทพ เอากรุงเทพ
อาๆ
ถ้า
ๆๆ
เอากรุงเทพนะ
ถ้าเป็นกรุงเทพ แล้วแล้วเนี่ยกำลังจะขึ้นเวทีปราศรัยแล้ว
เออ
อะ
ครับ
เออ ๆ
มันต้องมีวินาทีที่อ้อนขอคะแนนเสียงจากแฟน ๆหน่อย
ครับ
จากประชาชน
เออ
อา สไตล์ภูผายังไง?
อา ๆ
ครับ
อา ๆ
ก็ ผม ขอคะแนนเสียงโหวตจาก Voter เพื่อไทยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <chuckles>
บ้า มี ร้อย ใบก็กา ร้อย ใบเปล่าวะแบบเนี้ย เธอ <chuckles>
<laughs>
<laughs> ตลก
นี่เราขอเรา
เออ
มาก
เราหา เรา เราหาเสียงกันตอนนี้เลยใช่เปล่า ตอนนี้เลยนะ
เธอไม่ เธอไม่ต้องรอ เดี๋ยวเขาก็ยุบสภาแล้วนี่
เออ
นายกอาหนูประกาศแล้ว
เออ ยุบสภาเนี่ยปลายปี
เขาบอกเขาจะยุบก่อน
เออ
นี้แล้วมั้งไม่ต้องรอปีหน้า
ใช่ไหม เห็นบอกจะยุบ มีโอกาสยุบก่อนใช่ไหม
ใช่ ไม่ถึงสี่เดือนหรอก เมื่อกี้เธอบอกว่า
อืม
เธอพูดภาษาเหนือได้ด้วยเหรอ ภูผา
ไม่ได้ครับ แต่ว่าผมมาฟังมา
อ๋อ
ฟัง ฟังชอบคือ
อา
คือถ้าสมมุติว่ามี guideline มาให้ว่าจะต้องพูดแบบเนี้ย พยายามเหมือนแบบเป็นคนลอกเลียน ลอกเลียนเสียงพอได้อยู่
อา
อา
อะไม่เป็นไรเดี๋ยว
ลอกเรียกลอกเลียนเสียงได้อยู่เจ้า
เออ
พอได้อยู่
อืม
เดี๋ยว
เจ้า
เดี๋ยวเราจะส่งไม้ต่อไปให้คุณแม่นะครับ
พอได้อยู่เจ้า
คุณแม่คำ ผกา รอขัดเกลาภูผา เพื่อลงสู้ศึกเลือกตั้งนะ
ได้เลย แบบแล้วแบบเห็น
เออ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆภูผาเขารู้จักหรือเปล่า
ผมเห็น
คำ ผกาเนี่ยใครอะ
รู้ ผมเห็น
เออ
meme เขาเยอะมากเลย มี meme อยู่อันหนึ่งอะ
แล้วเธอเห็น ภูผา แล้วเธอเห็นมีมนี้ไหม
มี meme อยู่อันหนึ่ง
บี แบบพอมันมีคลิปภูผาออกมาแล้วแบบมันก็มีคนไปขุด meme ของคุณแม่คำ ผกา แล้วบอกว่า
ผม อืม
Be professional Don't be คันกี
ผมเห็น
ทุกคน
อืม ผม เห็น
Be profe
ผมเห็นอันนั้นแหละ ผมเห็นอันเดียวเลย ผมเห็นอันนั้นแหละ
<laughs> แหม แล้วเห็น เลือกจังหวะเห็นที่มันแบบว่า <chuckles> จังหวะนี้พอดีเลยนะ
ไม่แล้ว แล้วผมตกใจมาก แล้วผมตกใจมาก แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย ๆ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  มัน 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 มันเกิดอะไรขึ้น แบบมันคือ แล้วแบบสุดท้ายอะผมก็เลยมารู้ว่า อ๋อ คือพูดอยู่แล้ว แล้วก็ตัดมาใช่ไหม
อา
ใช
ตัด ตัดมาจาก
ใ
่
อันนี้ใช่ไหม
ช่ๆ ๆ ๆ
เขาเป็นผู้มาก่อนกาล
อืม
ภูผา
อา
อืม
นะครับ
ทุกคนครับ วันนี้ก็เราได้เห็น เอ่อ ความ อืม โพรเฟสชันนัล ของภูผานะครับ
อืม
ในมุมทางความคิด
อืม
ในมุมทางความรู้สึก ในมุมทางความรู้ แต่ในมุมทางปฏิบัติอะ
ครับ
เรายังไม่เห็นภูผาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ถ้าภูผาไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากทุกคน เราจะไม่เห็นภูผาเข้าไปลงพื้นที่ทำจริงให้เรา เพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกคนครับ มี ร้อย ใบ กา ร้อย ใบ มีทั้งบ้าน กาให้ทั้งบ้าน มีใครอยู่ข้าง ๆ สะกิดบอกต่อเลย ภูผาจะเข้าไปทำให้ทุกคนได้เห็น
อา
วันนี้เขาคิด
ครับ
เขาพูด เขาเสนอมุมมองให้เราได้ดูนะครับ ทุกคนเห็นแล้วด้วยตาเนื้อนะครับ
ครับ
สนับสนุนให้ภูผา นพวิชญ์ ไทยแท้ ได้เข้าไปทำงานให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ได้เลย ทุกคนให้คะแนนหน่อย
สวัสดีครับพี่พงษ์สวัสดีครับพี่ปุ๊สวัสดี
เอ่อ เดี๋ยวภูผาจะย้อนกลับมาดูนะ ให้เต็ม สิบ ให้เท่าไหร่ครับ อา
เต็ม สิบ ให้เท่าไรให้มา ให้มา
ให้เท่าไรครับ
เออ
เต็ม สิบ ให้เท่าไรครับ รัก ๆนะ นี่มีคนบอก
เออ เออ
พงเบาหน่อย พงเบาหน่อยเขาบอก
คือพง
<laughs>
คือพงบอกทุกคนให้ Be Professional นะครับ
ให้ให้ให้ อืม
วันนี้ขอบคุณคุณ
ขอบคุณมากนะ
ได้
คุณภูผามากครับ เผื่อมีภารกิจต่อต้องทำนะครับ ไว้มีโอกาสเจอกันที่พรรคนะครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ได้เลย
สวัสดีคร
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ